สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะดิฉันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกที่สุดเลยตอนนี้ในกกอกเพราะว่า ไอ้ไหลกับส้มโอดูเหมือนจะหยุมหัวกันแล้วค่ะ หยุมหัวกันแล้วเพราะอะไร เพราะคนนอกอีกแล้วค่ะ
ผมพูดถึงเรื่องญาติพี่น้องของผม ญาติพี่น้องคือญาติอยู่ในโซเชียลนี่แหละที่ผมเคารพนับถือแล้วก็เป็นเพื่อนกันเป็นพี่ ผมถือว่าพี่รถก็เป็นพี่สาวของผมนั่นแหละ ผมถือว่า น้องเอก็ผมไม่รู้ว่าใครแก่ใครไม่แก่ก็รู้จักกัน ก็เคารพนับถือกัน อันนี้ผมจะพูดในฐานะที่เรารู้จักกันในโลกโซเชียล มานาน ผมไปฟังผมเพิ่งไปฟังนะผมเพิ่งไปฟังพี่รถขึ้นไลฟ์นะ นี่ผมจะคุยเรื่อง เรื่องของที่พี่รถพูด เดี๋ยววันนี้ก็จะก็จะ ก็จะพูดให้ตรงไปตรงมาแล้วกันเอาให้เคลียร์แล้วเอาให้จบ ผมจะไม่ผมเป็นคนที่ไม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 ่ ไม่สนใจนะ <coughs> เรื่องของอีอุปกรณ์ความบันเทิงเนี่ยนะ เรื่องของอีอุปกรณ์ความบันเทิง วันนี้ต้อง พูด วันนี้บักไหลต้องพูดใครจะรับได้หรือรับไม่ได้หรือจะอะไรยังไงก็ช่าง แต่ไอ้ไหล เป็นคนที่ ตรงไปตรงมา ดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี ถ้า คำพูดใดออกจากปากกูเมื่อไหร่ เป็นเรื่อง อืม เป็นเรื่องนะ จริงๆแล้วเนี่ยอีอุปกรณ์ความบันเทิงเนี่ย อืม อีอุปกรณ์ความบันเทิง กูพยายาม save มึงมาโดยตลอด กู save มึงมาทุกอย่าง save มึงมาโดยตลอด ตั้งแต่เรื่องเริ่มตุ๊กตงตุ๊กตาหาย กู save มึงมาตลอด กูเป็นมิตรที่ดีกับมึงมาโดยตลอด ตั้งแต่ไปแดกเหล้าแดกเบียร์อะไรกันมึงก็รู้อยู่ ตั้งแต่เรื่อง ที่เสียศูนย์ดาวอังคาร ทะเลาะกันกับผัวแล้วก็เลิกกันแล้วก็มีประเด็น กูก็พยายาม save อีอุปกรณ์ความบันเทิง มาโดยตลอด ไม่มึงไม่ไม่ไม่รู้ว่ามึงจะเหี้ยจะหาจะ อะไรยังไงกูก็ save มึงเพราะกูสงสารมึง มาโดยตลอด แล้วเรื่องเยอะแยะมากมายที่กูเก็บไว้ที่กูเจ็บช้ำน้ำใจกูเจ็บช้ำน้ำใจเยอะแยะมากมายที่กูไม่พูด กูเป็นคนที่ อยู่ในไลฟ์สดกูอาจจะเป็นคนบ้าเป็นคนติ๊งต๊อก แต่กูเป็นคนเจ็บ กูไม่เคยเสียน้ำตาให้กับใครง่ายๆกูบอกไว้เลย อืมกูบอกไว้เลย เมื่อไหร่ก็ตามถ้ากูพูดและกูรู้สึกเซ็งๆเมื่อไหร่กูเดินหนีจากไลฟ์สดกูนะ จะบอกให้กูเก็บไว้เยอะ แต่กูรักษาถนอมน้ำใจ คนที่มาขอกูไว้ตลอดทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งคือ น้ากระตวยน้ากระตวยจะมาขอกูไว้ทุกครั้ง เนี่ยมึงฟังกูไว้นะมึงฟังกูไว้เลย วันนี้กูต้องพูดบ้าง ทีนี้ เรื่องของเสียสุดดาวคันเลิกกับอดีตสามีของเขากู save มึงตลอด กู save มึงทุกอย่าง กูจะบอกนะว่าคือมึงจะพูดที่อะไรก็ตามมึงต้องเป็นคนดี พยายาม save มึงตลอด แล้วกูก็ไปดึงใครกูโทรหาแม่กูดังนั้นอย่างนี้ พอมึงพอมึงแบบอยู่ในสถานะที่มันไม่ดีแล้วป๋าช่างแม่งก็ สนับสนุนมึง กูพยายามไปทำโทรศัพท์ให้มึงไปเคลียร์หลังบงหลังบ้านให้ทำให้ทุกอย่าง ทำให้ทุกอย่าง สนับสนุนทุกอย่าง ทำโปรแกรมให้ กูทำไอ้ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ที่หาประแสงของกูทำให้ทุกอย่าง กูเอาไฟเอาเฟยไปให้อันนี้ไม่ได้ทวงบุญคุณแต่มึงจำไว้เวลากูรักใครกูรักแต่เวลากูเกลียดใครกูเหยียบส้นตีนเลยนะกูจะบอกให้นะมึงเข้าใจไหม เออมึงจำกูไว้มึงจำกูไว้กูนี่ถ้ากูเกลียดใครกูจะไม่กูจะไม่ร่วมร่วมสุขร่วมทุกข์เหี้ยอะไรหรอกอันนี้กูพูด <laughs> สันดานกูเป็นแบบนี้นะกูเกลียดกูเกลียดนะ
ค่ะ หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าวันนี้จะมาถึงวัยขนาดนี้นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างสองสหายไอ้ไหลกับส้มโอเนี่ยดิฉันกะอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันต้องมาถึงเพราะเรารู้แต่ละคนแต่ละคนเรารู้ทั้งสองฝั่งเป็นอะไรอย่างไร อย่างที่ดิฉันเคยบอก ลับหลังก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะก้อยจะมาเล่าเสมอว่าไอ้ไหลนี่เกลียดส้มโอมากเพราะว่าส้มโอเป็นผู้หญิงที่ ชอบแตะอังผู้ชายกลัวส้มโอจะไปแตะอังมัน ทุกครั้งไอ้ นางก้อยเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ไหลแค่เอากับแกล้มไปส่งแต่ไม่ได้อยู่ร่วมวงด้วยดิฉันก็เชื่ออีก้อยนะคะ จนกระทั่งมาเห็นภาพมาเห็นคลิปจริงๆว่าไอ้ที่อีก้อยบอกว่าแค่เอากับข้าวไปส่งนั้นไอ้ไหลก็เมากลิ้งแล้วก็เต้นมีคลิปเต้นกันอยู่คือทุกครั้งก็นั่งกินเมาด้วยกัน ตอนนี้ไอ้ไหลก็มายอมรับเองเป็นเสี่ยวไปกินด้วยกันไปเมาเหล้าด้วยกันเลยอยู่ตลอดเวลาแต่เวลาอีก้อยเล่าเนี่ยไอ้ไหลนี่โอ้โหไม่เอาไม่กล้าไม่กล้าอีส้มโอมันเป็นประเภทแบบเป็นผู้หญิงที่ใจถึงชอบเอาเนื้อเอาตัวไปคลอเคลียเดี๋ยวก็ล้วงเดี๋ยวก็ควักเออนะแต่ไม่เอาหรอกนะแต่ไม่ชอบเดี๋ยวนะแต่แค่เอากับข้าวไปส่งก็ไม่รู้ว่าจะเอาอีส้มโอมาตอนแรกสาวิตรีไม่ได้บอกเลยอีก้อยเล่าอย่างนี้มาตลอดเวลาค่ะ แต่มาฟังตอนนี้เห็นไหมคะมาฟังตอนที่ เราได้ยินคำว่าอีอุปกรณ์ความบันเทิงเนี่ยจากปากไอ้ไหล ตั้งแต่เรื่องตอนที่มี เรื่องแยกทางกันเรื่องมือที่สามเรื่องส้มโอเป็นมือที่สามก็ออกจากปากไอ้ไหลแต่ตอนนี้มาทวงบุญคุณว่ากูปกป้องมึงมาโดยตลอด กูอย่างนั้นกูอย่างนี้ สันดานกูเป็นแบบนี้มึงไม่ต้องบอกสันดานมึงไอ้ไหลเขารู้ว่าสันดานมึงเป็นคนชอบทวงบุญคุณเห็นไหมคะ นี่ก็มาทวงบุญคุณกูดูแลหลังบ้านให้มึงกูไปทำระบบให้มึงกูไปนั่นไปนี่ให้มึง ส้มโอเขาขายของออนไลน์มาก่อนที่มึงจะเข้าไปยุ่งกับเขานะ พวกมึงต่างหากที่เข้าไปเกาะหาแสงกับเขาอะ ทั้งมึงทั้งอีตายนั่นแหละ เข้าไปเกาะกับเขา แต่ก่อนเคยเห็นไหมอีตายไปหาอะไรส้มโอไหมไม่เคยไม่มีไม่เห็น แต่พอส้มโอออกจากสาวิตรีปุ๊บก็เข้าไปเกาะกันใหญ่ แล้วคนที่อีตายไปเป็นสหายด้วยอย่างยายจำลอง ก็โดนมึงด่าไอ้ไหลตอนนี้ส้มโอก็โดนด่า มาทวงบุญคุณด้วยนะ ว่าเป็นพ่อแม่กูอย่างนั้นอย่างนี้อีก้อยไปจัดการนู่นนั่นนี่ไม่อีกพอไม่มีเงินอีก้อยก็กูก็โทรหาแม่กูให้แม่ เหมือนกับเรื่องพัทยาเหมือนกับเรื่องอะไรไม่มีผิดแม่กูมีบุญคุณแม่กูอย่างนู้นแม่กูอย่างนี้ แม่มึง เป็นคุณหญิงคุณนายมีบุญคุณจริงๆทำไมไม่เอาสองหมื่นให้ส้มโอล่ะต้องไปวิ่งขอบอกอุ้ยเนี่ย พูดแบบนี้ก็คือว่ากลายเป็นอีก้อยมีบุญคุณกับส้มโออีก้อยเป็นคนไปติดต่อป๋าช่างแม่งมาให้ อีอีก้อยมันไปสนิทกับป๋าช่างแม่งตอนไหนคะ ถามหน่อยอยากรู้ ทำไมไปสนิทกับป๋าช่างแม่งได้ ไปสนิทตอนที่พากันด่ากูหรือเปล่าใช่ไหม แต่ก่อนอีก้อยด่าป๋าช่างแม่งทุกวัน เอาจริงๆ พอตอนนี้ไปสนิทกับเขา ป๋าช่างแม่งตายไปว่าส้มโอว่าเคยพูดถึงเขาไหมป๋าช่างแม่งเขามาซื้อของมึงเท่าไหร่ ป๋าช่างแม่งตายมึงพูดถึงบ้างไหมมึงทำบุญให้เขาบ้างหรือเปล่า อีก้อยที่ว่าสนิทจะทำบุญให้เขาหรือเปล่าอีก้อยไหนมึงบอกมาหน่อยสิอี fucking ก้อย แหมมีบุญคุณอุ้ยแม่กูแม่กูเป็นคนจัดการแม่กูรู้หมดแม่กูนั่นแม่กูนี่แม่มึงอะตอแหลแม่มึงอะด่าอีส้มโอประจำ และก็บอกว่ามึงเนี่ยเกลียดอีส้มโอกูอีส้มโอจะมาข่มขืนมึงอย่างนู้นอย่างนี้ ที่อย่างนี้โอ้ยแม่กูช่วยส้มโอมานั่งทวงบุญคุณพวกมึงนี่มันตอแหลทั้งแม่ทั้งลูกจริงๆ
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม กูไปทำให้มึงทุกอย่าง แล้ววันดีคืนดีมีใครคนหนึ่ง ไปซื้อของมึงเยอะแยะมากมาย แล้วมึงก็บอกว่า มึงรักคนนั้น โน่นนั่นนี่ใครจะเป็นจะตายก็ช่างกูรักคนนั้นมากเพราะเขาซื้อของให้มึงเยอะ มึงไม่เคยพูดถึงน้ากระตวยแล้วก็บักไหลเลย แต่ก่อนมึงบอกว่ามึงตายแทนกูได้เหรอ มึงตายแทนกูได้ใครจะมาโน่นนั่นนี่กับบักไหลไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ มึงตอแหลไงแต่กูรู้กูรู้มึงตอแหลแต่กูเข้าใจสไตล์มึงเป็นแบบนั้นสไตล์ตอแหลมึงอะ กูเก็บไว้ในใจ กูเก็บมึงไว้ในใจ อ่า ต่อมาคืออะไรรู้ไหม กูไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลยนะกูมีแต่ทำเพื่อคนอื่นกูทำเพื่อมึงมาเยอะมาก เยอะจนกูมีความรู้สึกว่ามันมันใช่เรื่องกูไหม แม้แต่มึงไม่มีเงินไปจ่ายหนี้ธกสนะมึงโทรมาหาใคร มึงโทรมาหาอีเสียศูนย์ดาวอังคารวันนั้นกูขับรถมาจากอำเภอดงหลวง มึงโทรจะมายืมเงินเพื่อจะไปจ่ายหนี้ธกสแต่ถ้าวันนั้นกูแหกปากว่าอยู่กับกูปุ๊บเนี่ย แล้วกูพูดว่าให้มันยืมเถอะ ให้มันยืมเงินไปจ่ายหนี้ธกสจบไหมจบ แต่กูกูแค่อีเสียศูนย์ตอนนั้นมันมีเงินแล้วมันแค่พยักหน้าว่าไม่ให้ เพราะกูเป็นคนขับรถอยู่แล้วไปด้วยกันสองคนกับเสียศูนย์ มึงโทรมาขอยืมกับกับอีเสียศูนย์ใช่ไหมมึงจำได้ไหม อ่า กูแค่พยักหน้าว่ากูไม่ให้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนั้นกูมีปัญหากับไอ้ร้อยเกินอยู่ กูมีปัญหากับไอ้ร้อยเอ็ดอยู่ แล้วมึงจำคำพูดของเสียศูนย์ดาวอังคารไหมว่าให้มึงเนี่ยไปยืมกับไอ้ร้อยเอ็ด แล้วมึงก็บอกว่า เขาจะให้ยืมได้ยังไงคะเขาจะให้ยืมได้ยังไงคะ
อันนี้ก็ต้องขอบใจไอ้ไหลนะคะ ที่ออกมาชี้ชัดให้เห็นว่าส้มโอเวลาเดือดร้อนอะไรก็จะไป หาไปพึ่งสาวิตรีอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สาวิตรีพูดมันก็เป็นความจริงให้ไม่ให้มันอีกเรื่องหนึ่งใครจะสามารถไปรับผิดชอบชีวิตใครคนหนึ่ง ตลอดได้เดี๋ยวมีหนี้เดี๋ยวมีสินเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ใครจะให้อยู่ตลอดได้ค่ะ โดยเฉพาะรู้ว่าให้ไปแล้ว อาจจะไม่ได้คืน เขามีชีวิตมีลูกมีครอบครัวที่จะต้องดูแลด้วย ดังนั้นเนี่ย ชีวิตใครก็ต้องดูแลหนี้สินของตัวเองต้องจัดการกันบ้างไม่ใช่คอยแต่ จะไปเอา ให้เพื่อนมา ดูแลเรา แต่เห็นไหมคะ ส้มโอตอนนี้รู้สึกยังไง ส้มโอรู้สึกยังไงมีเพื่อนแบบเนี้ย ทั้งๆที่ส้มโอก็เห็นรู้ความจริงทั้งหมดสาวิตรีเป็นยังไงไอ้ไหลเป็นยังไงอีต่ายเป็นยังไงคนในหมู่บ้านนั้นย่อมรู้ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไร ตอนนี้ส้มโอโดนอีกแล้ว และเขาทวงบุญคุณด้วยนะกูไปทำให้กูนั่นกูนี่กูอย่างงู้นอย่างนี้และเขาก็ข่มขู่ด้วยว่ามึงมายุ่งกับเด็กใคร คืออวดศักดาเวลาไอ้ไหลพูดถึงส้มโอเนี่ยนะคะ มันไม่เคยให้เกียรติเลย ทำไมส้มโอไปคบกับคนที่ไม่ให้เกียรติตัวเองขนาดนี้ หรือว่าเพื่อเงินก็จะคบได้หมด ก็ ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับอย่างนั้นนะส้มโอแต่เรื่องเนี้ย ตลกดีค่ะ มันเหมือนเป็นการอิจฉาริษยาโดยมีคุณเทียนชัยถูกดึงเข้ามาเป็นประเด็น ถูกดึงเข้ามาด่าทั้งๆที่คุณเทียนชัย ไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดร้อนนอกจากช่วยซื้อของทุกคนทุกฝ่ายทุกช่อง ก็แปลกดี แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ตอนที่คุณเทียนชัยไปอุดหนุน อนามัยคุณเทียนชัยพูดชัดเจน เหมือนกับรู้ว่าไอ้ไหลกับแม่มันสันดานเป็นอย่างไรเลยไม่อยากให้ ไอ้ไหลกับแม่มันเข้ามาเป็นกุนซือมาวุ่นวายอะไรกับอนามัย ไอ้ไหลก็คงจะโกรธมั้ง ดูเหมือนคุณเทียนชัยจะไปซื้อทุกช่อง อุดหนุนทุกคนยกเว้นไอ้ไหล เลยโกรธหรือเปล่า ว่าทำอย่างนี้หมายความว่ายังไงวะเทียนชัยมันออกชื่อเขาชัดด้วยนะคะ เดี๋ยวฟังต่อไปค่ะ
วันที่มึงมีปัญหาเนี่ย อ่ามึงมีปัญหา มึงมีปัญหากับใครเสียศูนย์กับอดีตสามีที่เขาทะเลาะกันกูก็พยายาม save พยายาม save มึงตลอด และกูพยายามที่จะผลักดันให้ป๋าช่างแม่งอ่ะช่วย กูโทรหาแม่กู ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้นี่มันมีเงินมีลงทุนนู่นนี่ก็ได้เงินมาสองหมื่น มึงลืมมึงหลงตัวเองมึงมาจากที่ไหน มึงไม่เคยพูดถึงป๋าช่างแม่งเลยมึงไม่เคยพูดถึงรถสตอรี่มึงไม่เคยพูดถึงแม่กูเลยที่ช่วยมึงมา มึงไปสรรเสริญเยินยอใครที่ไปอุดหนุนของ มึงจำใส่กะลาหัวมึงไว้ แล้ววันนี้มึงพูดอะไร มึงจะให้คนไอ้ให้น้องเอให้นั่นนี่ไป มึงนี่นะมึงรู้ไหม เออเด็กใคร เด็กใครมึงรู้ไว้ด้วย เขาไปช่วยมึง เขาไม่ได้เงินสักบาท เขาไปช่วยปั่นกระแสให้เขาไปทำให้ แต่ให้เขามาขอโทษขอเทศอะไรบักอันนั้นมันมาจากไหน บักเทียนไส้มันมาจากไหนบักเทียนชัยมันมาจากไหน ตั้งแต่มึงยังไม่มีเชี่ยอะไรเลยมันอยู่ไหน ไอ้เทียนชัยเนี่ยกูถามหน่อย มันมาจากไหน มันให้ทุนมึงมาก่อร่างสร้างตัวสองหมื่นเหมือนป่าช่างแม่งไหมแล้วป่าช่างแม่งให้เพราะไว้ใจใครถ้าไม่ไว้ใจรถสตอรี่กับแม่กูนี่
น้องเออีกแล้วเหรอคะดูเหมือนน้องเอนี่จะเป็นตัวที่สร้างประเด็นได้หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ คราวก่อนในเรื่องของไอ้พวยคนที่เอาบัญชงบัญชีอะไรออกมาก่อนนี่เป็นคนนี้ แล้วก็ไปทางนู้นไปทางนี้ ฟังดูดีๆนะน้องเอเนี่ยเด็กใคร พี่โรสอย่างนู้นอย่างนี้ จำได้ไหมคะ ตอนที่เขาไปพัทยาไปอยู่ด้วยกันไปสนุกสนานกันอะไรในที่พัทยา ครอบครัวไอ้ไหล อี fucking ก้อยแล้วก็เอ่อดอกกระทือพัทยาเนี่ย พอหลังจากนั้นไม่นานก็มีการทะเลาะกันอีดอกกระทือพัทยานี่ก็เอาอีก้อยออกมาสับเละมาล้วงขี้ล้วงไส้เอาอีก้อยออกมาสับคนเดียวไม่พอยังไปลากอีกหลายหลายช่องที่ไปร่วมพัทยาตอนนั้นด้วยให้ด่าอีก้อยเละเทะไปหมดอีก้อยวันๆนึงก็มาฟ้องคุณหลันขาคุณหลันขาอย่างนู้นอย่างนี้แต่ไอ้ไหลไม่เคยกล้าปกป้อง แม่มันเลยไม่เคยกล้าไปแตะ ช่อง YouTube ที่ไปเที่ยวพัทยา ไม่เคยกล้าไปแตะคนนู้นคนนี้ที่ด่าอีก้อยเลยแต่อีก้อยนี่พยายามจะเอาเดี๋ยวก็ตัดมาให้ดูเดี๋ยวก็เอานู่นนี่คุณหลันขาคุณหลันขากูก็โคตรรำคาญเลยกูไม่ได้ไปขากับพวกมึงด้วยกูไม่ได้รู้เรื่องเลยมึงไปงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันมึงโทรมาหากู แล้วก็มึงก็ไปด่ากันเองไม่รู้อะไรนักหนา ตอนนั้นก็ด่ากันเละอยู่ อีดอกกระทือพัทยาก็ด่าอีก้อยเละอยู่ พอตอนหลังกลับมารักกัน ตอนนี้โอ้โห ป้าก้อยคุณโรสอุ้ยน้องเอเด็กใคร กูขำพวกมึงจริงๆว่ะ คือลาวนตอแหลกันอยู่อย่างเงี้ยตลอด ตอน มีอยู่ตอนหนึ่งอีก้อยเนี่ยมาบอกว่าน้องเอเขาเป็นแฟนคลับคุณหลันนะเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับ อีรถพัทยาแล้วนะเขามานุมา อีก้อยเนี่ยมันเพชรทูล เอเธอต้องรู้คนพวกนี้เป็นอย่างไรดิฉันว่า เอเองเห็นมาเยอะ อยู่มาแล้วทุกจุด เพราะฉะนั้นเอรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรเอรู้ว่าอีก้อยไอ้ไหล สันดานมันเป็นอย่างไร ตอนนี้เอกลายเป็นคน ก่อเรื่อง ให้ไอ้พวกนี้มาด่าคุณเทียนชัยเพราะอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ส้มโอตอนนี้จะถูกทุกคนลุมด่าหมด พอเอเข้าไปวุ่นวายเอก็เก่งเหมือนกันนะเหมือนกับ ทำให้คนนั้นด่าคนนี้ได้อยู่แทบจะทุกช่อง เรื่องเนี้ย เดี๋ยวมันจะบานปลายค่ะ มันจะบานปลายเพราะว่าคุณเทียนชัยเองเป็นผู้ใหญ่ใจดีของหลายๆช่อง ไม่เลือกฝักไม่เลือกฝ่ายไปได้หมด แล้วการที่ อยู่ไม่อยู่ก็ เอาเป็นประเด็นที่ทุกคนไปด่าส้มโอ เพราะส้มโอขอให้เอไปขอโทษคุณเทียนชัยอะไรตามที่ไอ้ไหลเล่า ต้นน้ำเนี่ยดิฉันว่าไม่ค่อยน่าสนใจแต่ดูเหมือนว่าปลายน้ำจะน่าสนใจตรงที่ว่า ทุกคนจ้องจะถล่มคุณเทียนชัยอยู่แล้วหรือเปล่าหรือ ทุกคนจ้องจะหาทางเล่นงานส้มโอ หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือว่า ในความเป็น มิตรของคนพวกนี้ ความเป็นมิตรของพวกมิตรทั้งหลายเนี่ยไม่จีรังยั่งยืนหรอกค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็ออกมาสาวไส้มาทวงบุญคุณมาด่ากันเละ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักก็จูบปากกันเชื่อเถอะค่ะเดี๋ยวสักพักก็จูบปากกัน พวกนี้รักไปนานเกลียดไม่นานทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์เป็นกระแสทั้งนั้นค่ะ